พลังของแยมจิตวิญญาณได้แทรกซึมเข้าไปอย่างมั่นคงจนน่าประหลาดใจเลย แถมยังมีทรงกลมที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็กลิ่นหอมละมุนของเอสเปรสโซ่ แคนดี้ชิ้นแรกที่ทำขึ้นจากการเสริมแต่งพลังมหัศจรรย์ของเหล่าวีรชนโบราณ
คุกกี้รสเอสเปรสโซ่ยังอยู่ที่ศูนย์วิจัยอยู่อีกเหรอ ทำงานไม่หลับไม่นอนเลยนะ เอ๊ะ แคนดี้สีกาแฟนั่น หรือว่า
ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าการทดลองจะประสบความสำเร็จ ฉันคิดค้นแคนดี้แบบใหม่ที่ได้รับการถ่ายทอดพลังของแยมจิตวิญญาณขึ้นมา
ว้าว เก่งสุดยอดสมกับเป็นคุกกี้รสเอสเปรสโซ่จริงๆ คุกกี้ตัวอื่นๆ รู้เรื่องนี้หรือยัง
ยังหรอก ตอนนี้ฉันกำลังจะไปรายงานคุกกี้ครีมคลอตเต็ดอยู่นะ ไปด้วยกันหน่อยได้ไหม
จริงเหรอ สร้างแคนดี้ที่ได้รับการถ่ายโอนพลังจากแยมจิตวิญญาณขึ้นมาได้งั้นเหรอ
ใช่แล้ว ฉันใส่พลังของเหล่าคุกกี้วีรชนในแคนดี้ที่เกิดจากการเกาะตัวกันของน้ำตาลจนเป็นก้อน จากนั้นก็เผลอทำเอสเปรสโซ่หกลงไป2-3หยด แล้วมันก็สมบูรณ์แบบขึ้นมา แต่คงต้องทำวิจัยต่อว่าทำไมพอใส่เอสเปรสโซ่แล้วถึงสำเร็จ
คุกกี้รสเอสเปรสโซ่ฉันมาเพราะได้ยินข่าว เห็นว่าวิจัยแยมจิตวิญญาณสำเร็จแล้วเหรอ
แยมจิตวิญญาณทั้ง3อันปลอดภัยดีใช่ไหม
ใช่แล้ว ทุกอันอยู่ในสภาพเดิมโดยไม่มีการแตกหรือเกิดรอยร้าว เพราะว่าทำการศึกษาด้วยการสกัดพลังข้างในออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็เลยยังไม่เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนของทั้งกลิ่นและรสชาติ
งั้นจะเรียกแคนดี้ที่สร้างขึ้นมาใหม่นี่ว่าไงดีล่ะ
เป็นแคนดี้ที่ภายนอกมีความหวาน แล้วข้างในก็มีพลังแข็งแกร่งของเหล่าวีรชน หรือที่เรียกว่าเป็นเวทมนต์โบราณมหัศจรรย์ ฉันจะให้ชื่อสิ่งนี้ว่า แคนดี้วิเศษ
แคนดี้วิเศษ ทั้งจำง่ายแล้วก็เรียกง่ายดีนะ
<laughs> ฉันเห็นด้วย งั้นคงต้องนำแคนดี้วิเศษนี้ไปให้บรรดาผู้ทรงคุณวุฒิดูซะแล้ว ทำดีมาก คุกกี้รสเอสเปรสโซ่ นับว่าเป็นการสร้างผลงานที่ประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมในช่วงเวลาเพียงสั้นๆจริงๆ ทีนี้ก็มีของขวัญที่จะสามารถมอบให้แก่บรรดาคุกกี้มากมายได้แล้ว บางที ยุคใหม่ของสาธารณรัฐแครมของพวกเราอาจจะกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วก็ได้ ทุกท่านโปรดฟังทางนี้ นี่คือแคนดี้ชนิดใหม่ที่คุกกี้รสเอสเปรสโซ่ได้นำพลังของแยมจิตวิญญาณมาใส่ไว้ เรียกว่าแคนดี้วิเศษ
ฮะ ในแคนดี้กลมๆเล็กๆนั่น มีพลังของแยมจิตวิญญาณอยู่งั้นเหรอ
สร้างขึ้นมาได้ยังไงนะ
ถ้าเป็นแคนดี้ทั่วๆไปก็จะไม่สามารถทนทานพลังที่ถ่ายทอดผ่านออกมาจากแยมจิตวิญญาณได้ และในที่สุดมันก็จะแตกออก แต่พอใส่เอสเปรสโซ่ลงไป พลังก็สมดุลกันจนทำให้เกิดเป็นแคนดี้ที่สมบูรณ์แบบเช่นนี้ขึ้นมา
อยากจะเห็นพลังที่น่ามหัศจรรย์และแข็งแกร่งนั่นกับตาจริงๆ ขอดูตอนนี้ที่นี่เลยได้ไหม
คุกกี้รสเอสเปรสโซ่ ลองใช้แคนดี้วิเศษให้ดูสักครั้งสิ
ว้าว ยอดเยี่ยมจริงๆ กลิ่นและรสที่ล้ำลึกเติมเต็มพื้นที่นี้ได้อย่างน่าทึ่ง
รู้สึกเหมือนเป็นครีมที่นุ่มและหนา ราวกับผลงานศิลปะ
ความรู้สึกของร่างกายและบรรยากาศที่หลงเหลืออยู่นี่มัน ไม่คิดเลยว่าจะได้รับความรู้สึกแบบนี้จากเวทมนต์
เป้าหมายสูงสุดของเราคือการแจกจ่ายพลังของแยมจิตวิญญาณให้กับบรรดาคุกกี้ ว่าแต่จะบรรลุเป้าหมายนั้นได้ยังไงล่ะ
คุกกี้รสเอสเปรสโซ่รู้สูตรของแคนดี้วิเศษอยู่แล้ว อีกไม่นานก็จะสร้างขึ้นมาได้อีกหลายชิ้น
<laughs> นั่นคงจะเป็นทรัพย์สินที่น่าตื่นตาของสาธารณรัฐ สาธารณรัฐแครม จะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกแล้ว
แต่ก่อนอื่น เรายังมีอีกเรื่องให้ต้องจัดการ พวกที่พยายามจะขโมยแยมจิตวิญญาณยังไม่ลดละ อย่างพวกคุกกี้หน้ากากขาวนั่น ดูจากสถานการณ์ที่ผ่านมา พวกนั้นคงจะเกี่ยวพันกับส่วนที่ลึกที่สุดของสาธารณรัฐ เผลอๆอาจจะกำลังแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ก็เป็นได้
นี่ ทำไมเอาแต่พาดพิงถึงพวกเราอยู่เรื่อย
หรือว่าเคลือบแคลงในตัวบรรดาผู้ทรงคุณวุฒิจริงๆงั้นเหรอ
ท่านเองก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเหมือนกัน พูดแบบนี้มันไม่ดูเป็นการปรักปรำพวกเราไปหน่อยเหรอ
ทุกท่าน มาเถียงกันในสภาแบบนี้ เดี๋ยวก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตหรอก ท่านเทพกำลังเฝ้ามองพวกท่านทั้งหมดอยู่นะ
ต่อไป ฉันขอสัญญาว่าจะดูแลแยมจิตวิญญาณและแคนดี้วิเศษ ภายใต้ระบบความปลอดภัยที่รัดกุม และจะแจกจ่ายพลังของแยมจิตวิญญาณให้แก่เหล่าคุกกี้อย่างรวดเร็วที่สุด เพราะเราต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ อย่างคุกกี้แม่มดแห่งความมืด งั้นการประชุมวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฉันได้เตรียมเครื่องดื่มและของว่างเพื่อแสดงความยินดีกับการพัฒนาแคนดี้วิเศษเอาไว้แล้ว ขอให้ทุกท่านสนุกกันให้เต็มที่
ฮ่าฮ่าฮ่าแคนดี้วิเศษนี่ทำมาทุกตัวตื่นตาตื่นใจกันใหญ่เลยนะ แถมบรรดาผู้ทรงคุณวุฒิยังกำลังมองมาที่ข้าอีกด้วย นี่แหละนะ คุกกี้ที่เจิดจรัสอย่างข้าไปไหนก็เป็นที่จับตามอง เป็นเป้าสายตาตลอด
อ้าว คุกกี้รสมาร์ทแลนด์อยู่นี่เอง
สวัสดี ท่านคุกกี้รสแวงโช ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิศวกรรม
ว่าแต่คุกกี้รสเอสเปรสโซ่อยู่ไหนเหรอ อยากจะฟังขั้นตอนการวิจัยแยมจิตวิญญาณสักหน่อยนะ
อ๋อ คุกกี้รสเอสเปรสโซ่น่ะเหรอ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก พอถามว่าอยากได้อะไรเป็นการตอบแทนจากความสำเร็จครั้งนี้ ก็เห็นบอกว่าจะไม่มาร่วมงานเลี้ยง แล้วก็กลับไปที่ศูนย์วิจัยทันทีเลย
งั้นเหรอ น่าเสียดายจัง คงต้องถามตอนที่ได้เจอกันคราวหน้า งั้นก็ขอให้สนุกอย่างเต็มที่นะ
สวัสดี คุกกี้รสมาร์ทแลนด์
ฮ่าฮ่าท่านคุกกี้รสซาเบร่ผู้ทรงคุณวุฒิด้านศิลปะ มีเรื่องอะไรจะคุยกับข้าเหรอ
คุกกี้รสเอสเปรสโซ่อยู่ไหนเหรอ พอดีอยากจะถามรายละเอียดเกี่ยวกับแคนดี้วิเศษเพิ่มหน่อยนะ ปกติเห็นตัวติดกันตลอด นึกว่าครั้งนี้ก็จะอยู่ด้วยกันซะอีก
อ๋อ ฮ่าฮ่าแบบนี้นี่เอง คุกกี้รสเอสเปรสโซ่เนี่ย เมื่อกี้ออกไปจากสภาแล้วล่ะ
วิตาย น่าเสียดายจริง งั้นคงต้องขอดูตอนเจอกันคราวหน้าซะแล้ว
ใครๆต่างก็ตามหาตัวคุกกี้รสเอสเปรสโซ่อยู่สินะ ใบหน้าที่หล่อเหลา รอยยิ้มที่สดใส รัศมีที่ส่องประกายของข้า ไร้ความหมายงั้นเหรอ แต่คุกกี้รสเอสเปรสโซ่ก็เป็นผู้ที่สร้างแคนดี้วิเศษขึ้นมานี่นะ ขณะเดียวกันข้าเองก็ทำได้แค่สะบัดผ้าคลุมไปมา
คุกกี้รสมาร์ทแลนด์ คุกกี้รสมาร์ทแลนด์
มาอีกแล้ว คุกกี้รสเอสเปรสโซ่กลับไปที่ศูนย์วิจัยแล้วล่ะ
ไม่ใช่แบบนั้น จะชวนให้มากินขนมตรงนี้ด้วยกัน มีของอร่อยๆเพียบเลยนะ แล้วก็อาหารพวกนี้น่ะ ต้องแบ่งกันกินสิถึงจะอร่อย
<laughs> แบบนี้นี่เอง งั้นก็ดีสิ ไปกินด้วยกันเถอะ